สวัสดีค่ะ พบกับเกลอีกเช่นเคยในช่องโมเดลเกษตรนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายรายการเกี่ยวกับเกษตรนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เกลขออนุญาตพามาชมของแปลกนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็อยากนำเสนอ นกเขาใหญ่นะคะ ซึ่งมีความแปลกและโดดเด่นมากๆ ถือว่าหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะคะ นกตัวนี้พิเศษยังไง ก็คือ มีทั้งหมด 3 ขาค่ะ ปกติเราก็จะเห็นนกทั่วๆไปมีแค่ 2 ขานะคะ แต่ของตัวนี้นะคะก็คือมีลักษณะพิเศษก็คือ 3 ขา ขาที่ 3 จะอยู่ใกล้ๆกับ ตรงช่วงก้นนะคะ ก็คือจะมีขาที่ 3 ยื่นออกมา แล้วมีจำนวน 5 นิ้ว แล้วใน 5 นิ้วก็มีสีเล็บที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ลักษณะก็คือมี 2 รูทวาร หางมี 2 ชั้น เป็นลักษณะกลีบบัวคว่ำบัวหงาย ซึ่งถือว่าเป็นนกที่แปลกหาชมได้ยากมากๆค่ะ เกลก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของนก แล้วก็อยากจะทราบถึงรายละเอียดของนกตัวนี้นะคะ ว่ามีความพิเศษยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของนกกันเลยค่ะ
เป็นนกเขาอะไรอะคะ
อ๋อนกเขาใหญ่ครับ
นกเขาใหญ่
ครับผม
แล้วเห็นว่ามีความแปลกแปลกยังไงคะพี่
อ๋อ เป็นนก 3 ขา
ฮะนก 3 ขา
ครับผมขาที่สามน่ะ5 นิ้ว
อืม
และเล็บขาวอยู่3 นิ้วเล็บดำอยู่2 นิ้ว
ขาอยู่ในขาที่สามเหรอคะ
อยู่ในขาที่สามครับ
อืม
แล้วก็มี2 รูทวาร
ค่ะ
แล้วก็มีบัวคว่ำบัวหงาย
อยู่ตรงไหนบัวคว่ำบัวไง
สีขาวนะ สีขาวข้างบนเนี่ยบนโคนหาง
อ๋อ
เห็นไหม
เห็นไหมคะคุณผู้ชมจะมีอยู่ตรงขาหลังนี่คือขาที่สามนี่คืออยู่ด้านตรงช่วงใกล้ๆกับก้นเขาเนาะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ นั่นนะ
แล้วก็มีบัวหงาย
คือหายากมาก เนี่ยค่ะคือขาสาม อืมแปลกมากเลย แล้วตอนนั้นไปได้มาได้ยังไงคะ
อ๋อเก็บไข่มาครับเก็บไข่ นกเขามาให้นกเขาแขกฟัก
อ๋อ
แล้วออกมายัง <laughs> ไปดูก็ยังเฮ้ย ชงนใจเป็นอะไรวะนี่ ก็เลยเลี้ยงเขามา เรื่อยๆ รู้สึกว่าจะมีสองหางละมั้งสองไอ้เนี่ย กระปุกหางสองอันหรือเปล่าไม่รู้เพราะหางอ่ะจะเป็นสองชั้นอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่บัวมีบัวหงายใช่ไหมบัวหงายซีก
ค่ะ
แล้วก็บัวฟั่ม มีบัวฟั่มบัวหงาย
แล้วได้มานานหรือยังคะตรงเนี้ย
ก็นานแล้วนะ
ถึงกี่ปีคะ
ประมาณปี หนึ่งมั้งหรือสักปีกว่าๆปี
อืม ถือเป็นนกมงคลไหมเนี่ย
ครับ
<laughs> เนาะ
ผมว่าเป็นนกมงคล
มาค้ำมาคูณให้บ้านให้ช่องเราเนาะ
ครับ
เพราะหายากมากเลยอะค่ะไม่เคยเห็น
เดี๋ยวไป
ถ้าเกิดว่าปล่อยออกจากกรงนี่เขาบินหนีไหมคะเชื่องไหม
ตรงนี้ไม่มั่นใจครับ
ยังไม่เคยใช่ไหมคะไม่เคยปล่อย
ไม่เคยนะ คือถ้าไปแล้วเดี๋ยวไป ตายอย่างเงี้ยเราก็
<laughs> อืม
เพราะว่านก อย่างนี้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเขามาเขาอยากอยู่นี่แล้วเราจะปล่อยเขาไปอีกมันก็ ไกลอยู่ แต่นกบางตัวก็ปล่อยได้
อืมค่ะ